สวัสดีเพื่อนๆชาว One Piece Bounty Rush ด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของการแข่งขันและเวลาที่จะเริ่มก็คือวันที่ สิบสี่ ก็คือวันจันทร์นี้นี่เองนะ ส่วนเวลาก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะครับ ส่วนสายเนี่ยก็จะแบ่งเป็น A กับสาย B นะครับเนี่ยตารางตามนี้เลยครับ ส่วนเรือของผมอยู่ในตอนนี้ก็คือชื่อว่า โอ โฟร์ อี นะฮะก็คืออยู่สีส้มนะครับ แถวที่ สาม เอ สาม ครับ แต่ว่ามีอีกทีมนึงสละสิทธิ์ไปนะ ดังนั้นก็เลยชนะไปก่อนเลยนะครับ เอาล่ะ เวลาคร่าวๆที่จะแข่งขันเสร็จประมาณนะประมาณคือสามทุ่มครึ่งนะครับ แต่อาจมีเลทเล็กน้อยเนาะ ส่วนทีมอันนี้ก็เป็นแบบทีม full นะครับ แล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยจะเป็นทีมแบบ อาร์ fix level แปดสิบ ไม่ว่าเลเวลเท่าไหร่ก็จะซ้อม เอ้ย ไม่ว่าเลเวลเท่าไหร่ก็จะแข่งอยู่ที่เลเวลแปดสิบ เนาะ ส่วนทีมก็จะเป็นตามดังรูปที่เห็นเลย ใครที่เชียร์ทีมไหนก็เข้าไปลุ้นกันได้นะคะว่าใคร จะได้แชมป์นะครับ ส่วนสำหรับในการแข่งขันนี้ผมไม่ได้มองว่าเป็นตัวเงินเป็นตัวหลักนะครับ แต่เหมือนกับว่าแข่งเพื่อกระชับมิตรมากกว่านะครับ แล้วก็ทุกคนอ่ะเป็นเพื่อนกันได้นะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดอะไรนะฮะ ก็เป็นเพื่อนกันหมดอ่ะ ก็คุยเล่นกันได้นะครับ โอเค ตามนี้ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอาเป็นตัวอย่างในการซ้อมที่ผมเล่นเอามาให้ดูละกันนะฮะ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนแข่งขันจริงเนาะ ส่วนเพจนี้ก็เป็นเพจในการจัดจัดเรียกว่าอะไรนะ ตอนตอนไลฟ์ครับ เพจนี้จะทำการไลฟ์แล้วก็ อธิบายเล่นไปด้วยก็เหมือนการแข่งเรือ พายเข้าพายเข้าอะไรอย่างนั้นนะคล้ายๆประมาณนั้นนะก็ใครที่สนใจในการแข่งก็ไปเชิญเชิญดูกันได้นะครับ เอาล่ะก็อยู่ในด่านแล้วนะครับทิวโลปาร์คเนาะอันนี้เป็นการซ้อมแข่งนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมทำการอัดไว้ และมาอธิบายในตอนเล่นนะครับ เพราะว่าตอนเล่นผมไม่กล้า เดี๋ยวมันจะพาทีมเสีย <laughs> นะครับ โอเค การเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ฮะก็คือไปบู๊เลย แต่อย่างเกมนี้ผมซวยก็คือเห็นป่ะเราไม่ได้อยู่ตรงกลางและตรงกลางเสีย ดังนั้นเซโต้ทีมเขาอ่ะก็จะมาอยู่นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกเพิ่มเติมนะ ก็เหมือนเป็นการ spoil อีกทีเหมือนกันเนาะ ก็คืออย่างนี้ครับ เวลาเล่นอ่ะ ถ้าเจอเซโต้อ่ะอย่าเล่นจนกว่าจะมี boost ผมบอกอย่างนี้นี่แม่งเหมือนกับเฉลยเลยนะ แต่ก็เอาวะ บอกหน่อยละกันสำหรับทีมไหนที่แข่งอยู่ก็ โชคดีนะครับ ผมบอกเลยถ้าใครดูอ่ะ โอเค คือถ้าเจอเซโต้อย่าเข้าไปเล่นนะ ความหมายผมเข้าใจใช่ไหมครับ อย่าเล่น อ่ะดูทำไมเพราะอย่าเล่น อ่ะดูนะ เห็นเลือดผมใช่ไหม อ้าวตายว่ะ อันนี้จำไม่ได้โทษทีโทษที เกมนี้ถือว่าตามเยอะนะครับ แล้วเมื่อกี้ที่เล่นได้เพราะมีแชงค์อันนี้เขาทำถูกแล้วเนาะ ก็เอาง่ายว่าเซโต้เล่นได้ถ้ามีแชงค์อะครับ เนี่ยคือคำตอบ แต่ถ้าแชงค์ไม่มีอ่ะอย่าเล่น และลองสังเกตอะไรไหม ทีมผมอ่ะเห็นเซโต้จะไม่เข้าไปเล่นเลย เห็นปะผมผมตายในอีกเรื่องนึงพอมันพลาดตรงกลางไปแล้วใช่ไหมเออ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ พอได้ธงปุ๊บผมก็จะไปยึด เห็นไหมเออ แต่ว่ามันแต่มันไม่ทัน อ่ะพอไม่ทันผมก็ต้องกลับ เกมเนี้ยผมเล่นลำบาก เพราะเซโต้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นไหม เออผมมาลำบากบอกเลยแต่ก็อย่างที่บอกไปเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเซตโต้เลือดเขาเต็มใช่ป่ะแล้วทีมผมก็ไม่มีใครเล่นคือผมย้ำกับคนในทีมไว้แล้วครับถ้าเจอเซตโต้ห้ามเล่นเพราะว่ามันเสียเวลา เอาเวลาไปยึดธงอื่นดีกว่า <laughs> เห็นป่ะเซตโต้เขายืนกลางเห็นป่ะเลือดเต็มก็ไม่มีใครยุ่งเนี่ยทีนี้ผมก็ต้องไปธงนู้นแล้วเพราะเพื่อนดึงธงได้มีไคโดก็ไม่น่ากลัวนะบอกเลย อ่ะ จากนั้นก็กันธงยาวเขาเห็นป่ะพอเพื่อนได้เนี่ยมันเลยเป็นอีกผลหนึ่งที่ผมชนะถึงแม้ว่าเสียธงกลาง ครับเกมนี้ชนะนะก็คือจริงๆอยากเอาแพ้มาให้ดูบ้างก็แบบสลับสลับกันไปเนาะ อ่ะโอเคทีนี้การเล่นจากที่ดูนะและหลังจากนั้นผมก็ทำการย้ำทีมว่ากันเนี่ยด้านบนด้านล่างไม่ต้องกันเพราะด่านนี้สำคัญที่ด้านบนถูกไหมเออแล้วผมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยยาวเห็นป่ะแล้วเขามาเล่นเซตโต้เนี่ยคือพลาดนะอย่างที่ผมบอกไปแล้วใช่ไหมทีมผมผมย้ำนะว่าอย่าเล่นเห็นป่ะแต่ทีมเขาว่าเล่น เห็นไหมอ่ะดูเลือดแม้ว่าลดแต่ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากลับมาเต็ม หรือถ้าตายก็ตายยาก อ่า ประมาณเนี้ยผมเล่นเนาะก็ถือว่า เป็นตัวอย่างนะแล้วถ้าอีกทีมได้ยินหรือทีมไหนที่จะแข่งอ่ะมาดูครับอันนี้คือคำแนะนำของผมนะแม้ว่าบอกไปแล้วอาจจะมีผลเสียกับตัวผมด้วยแต่คือผมอยากย้ำอีกทีนะเจอเซตโต้อย่าไปเล่นแล้วไปธงอื่นซะมันเสียเวลาครับ อ่ะเนี่ยเห็นป่ะยันจบเกมอ่ะอาคาถ้าไปฆ่าตัวอื่นฆ่าได้ถูกไหมถ้าไปฆ่าโมโก้หรือไปฆ่ายามาโตะอุตะได้หมดใช่ป่ะแต่เขาเสียเวลากับผมเลยใช่ไหม เห็นป่ะหนึ่งตัวเสียฟรีๆอ่ะเห็นป่ะ เนี่ยคือข้อเสียเนาะ ก็ถือว่าเป็นการสรุปท้ายคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะจะร่วมการแข่งขันด้วยนะครับอันนี้ผมบอกเพื่อหวังดีนะก็คือถ้าใครเห็นเซตโต้ยืนอยู่ธงไหนคุณอย่าไปเล่นธงนั้นและอ้อมไปเล่นธงอื่นเลยนะครับไม่งั้นการที่คุณไปตีเซตโต้มันจะเสียเวลาและทีมคุณอาจจะแพ้เอาง่ายๆเพราะว่าสี่คนที่เหลือเนี่ยไปเล่นธงอื่นคือเอาง่ายๆว่าไปลุมไปลุมธงอื่นนะครับงงไหมไปลุมธงที่มีสายวิ่งก็ได้ส่วนใหญ่ผมจะให้สายหมัดทำการกันธงแล้วดูสายหมัดผมมีใครบ้างมีพ่อเงี้ยมีโรเจอร์เงี้ยถามว่ากันธงได้ไหมครับ พ่อเจออาคาก็นอนถูกไหม มันสู้ไม่ได้ครับเห็นป่ะเจอชิกิเงี้ยถามว่าจะยืนสู้กับอาคาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมเออดังนั้นเนี่ยตีโจทย์ให้แตกนะครับตอนแข่งเจอเซตโต้อย่าเข้าไปเล่นนะผมบอกเพราะความหวังดีนะแม้ว่ามันอาจจะมีผลเสียกับทีมผมด้วยที่จะแข่งด้วยกันนะแต่ว่ายิ่งเจออย่างนี้มันก็ยิ่งสนุกดีก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าผมไม่ได้ดูที่เงินเป็นหลักในการชนะนะครับคือแพ้ชนะมันเป็นกีฬาเนาะแต่แพ้นะเครียดนะเครียดแน่ <laughs> แต่ว่าถ้าแพ้แบบเจอทีมตึงๆอ่ะงงว่าต่างฝ่ายต่างเล่นดีอ่ะเฮ้ยอันนี้แม่งสนุกแต่ถ้าเจอแบบชนะง่ายไปมันก็ไม่โอเคไหมฮะเพราะผมมองว่าแกปแกปในการเล่นมันอาจจะต่างกันเกินไปมันอาจจะไม่ค่อยสนุกเนาะแล้วคนที่มาร่วมดู อาจจะไม่สนุกตามนะครับดังนั้นผมเลยต้องการเนี่ยจุดประสงค์ของของของผมตามนี้นะไม่อวดไม่ไม่ได้อยากอะไรแต่คือแบบอยากบอกจุดที่พลาดนะครับและก็ไปหาทางแก้ซะถ้าแก้ได้ก็มีโอกาสชนะมากขึ้นถูกไหมเออส่วนทีมผมเป็นแบบนี้ผมย้ำไปแล้วเจอเซตโต้อย่าเล่นและลองสังเกตมีใครเล่นเซตโต้ไหมล่ะทีมผมอะไม่มีใช่ไหมเราไปทางอื่นเนี่ยคือแผนผมเห็นป่ะแต่ผมมีแผนอื่นด้วยนะซึ่งบอกหมดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เกินนะครับแผนอื่นก็มีนะครับก็คือตอนเล่นมันมีหลายแผนนะแต่ผมบอกได้แค่นี้นะครับสำหรับประมาณนี้นะตอนนี้เดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันมีแผนอื่นแต่เดี๋ยวดูก่อนว่าจะบอกไหมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่เหลือไปเจอกันในตอนแข่งเนาะให้ลุ้นกันอีกทีว่าใครจะได้แชมป์ ขอให้ทุกทีมโชคดีนะครับ